คนมากขึ้นประมาณนั้นเนาะใช่ไหมน้องมณี แต่ไม่มีคนเข้าอุ้ยพี่บอก คนเขาเห็นเนาะเขาจะเอาเราไปอัดเป็นเสียงด้วย จะเห็น เป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ เพราะตอนนี้ผมก็ขึ้นแบบสบายอ่ะคุณนภพรผมขึ้นแบบสบาย บอกว่าไม่ได้ พี่อะไรนะเขาบอกว่าไม่ได้ ทำแค่เอาลงปกติเดี๋ยวเขาก็มาดูเองเขาแชร์หน้าฟีดก็ไม่ได้ เลย <coughs> ช่วยสะสมนาทีเนาะแล้วก็ คลิปยาวเนี่ยมันโฆษณาเขาเน้นลง stream ใช่ไหมต้องลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับก็อย่าลืม มันขึ้นเฉพาะเดือนเนี้ย ที่ที่เราทำนี่แค่นั้นเองนะอันเก่าๆไม่มีเนาะไม่ขึ้น ยาวแต่ถ้าต้องการไอ้โฆษณาเนี่ยพยายามทำคลิปยาวให้เยอะๆนะแล้วท่านก็จะได้โฆษณาไวนะเพราะคลิปยาวเนี่ย อะไรเอาช้างเอาสิงเอากระต่ายแล้วก็ว่ากันเนาะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆคุณชายใหญ่ อืม ที่เขาไปดูไม่มีมีเฉพาะอันใหม่ที่นั่นนะแต่แต่มันก็ขึ้นแล้วนะไอ้โฆษณาไอ้ไอ้ไอ้เหรียญน่ะก็ขึ้นละอืม แต่ผมก็ดูโปรไฟล์ของผมมันก็เข้าอยู่นะแต่พี่ก้องบอกว่าของของแกไม่เข้าผมก็เลยตกใจอ่ะ เพราะผมได้บริฟายได้ด้วยผมทำคลิปยาวอ๋อคลิปยาวใช่ไหมโอ้เยี่ยมเลย เนี่ยผมเครียดนะคุณชายใหญ่ ไอ้ เนี่ยเนาะเราเราเคยแบบมาขึ้นไลฟ์แบบสะสมนาทีไง ตอนนี้ไม่ได้พูดแล้วสะสมนาทีก็ผ่านแล้ว แต่ว่าก็มาทักทายพูด อืมเหลือเร็วเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ทำไปเรื่อยๆประมาณนี้ หน่อย ผมก็ทำคลิปยาวทุกวันวันละคลิปก็มีก็มีโฆษณาลงเนาะแล้วก็ได้เต็มที่นิดหน่อยเพราะเราคงต้องพัฒนาฝีมือผมภาวนาว่าอย่าให้มีประชุมอย่างนี้เยอะเลยเด้อมันเหนื่อย แล้วก็เป็นงานบิ๊กๆนั่นไงทางท่านผู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยลงมาอย่างเงี้ย โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายกันนะครับ ตื่นเช้าตั้งแต่หกโมงก็นั่งตอบนั่งทักนั่งทำคลิปสั้นเนาะเยอะแยะไปหมด ไม่ไหวแป๊บเดียวแปดโมงละขับรถมาทำงานอีกอย่าคิดเชื่อใครง่ายๆพี่เพราะเราผ่านแล้วค่ะมีคนไม่หวังดีนั่นแหละพี่ถึงกลัวตรงนี้ไงพี่เลยให้เมตตาเขาช่วยอ่ะ ช่วยเฝ้าระวังช่วยดูด้วยโดนไอ้ไอ้สร้างรายได้ไม่ได้เลย ก็นั่นแหละพยายามสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายกันได้ ทานเตี๋ยวด้วยกันนะครับพักเที่ยง วันนี้ผมสมัครไอ้ Verify เมต สวัสดีครับยังไงก็แจ้งมากันแล้วกันนะอืม เนาะ ก็จะไปแลกเปลี่ยนไปทักทายพูดคุยนี่แหละ แต่ก่อนตอนเราไม่ผ่านอ่ะ เราไม่ได้คิดตรงนี้เลยไม่เครียดหรอก อะไรก็ได้ จ่ายตังค์เรียบร้อยผ่านเรียบร้อยโอ้สมัครยากกันนะเมตตา พี่พี่สมัครนานไม่เคยได้นะตอนก่อนสร้างรายได้ก็ สวัสดีครับคุณไก่สวัสดีนะครับ <coughs> สบายๆนะเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทานข้าวเด้อ ตอนนี้ผมไม่เครียดแล้วไรนะสบายๆไปวันละนิดละหน่อยทำไปเถอะ นะเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองแหละเราไม่ต้องเร่งมันนะ มันต้องเร่งมันแหละเดี๋ยวมันก็สำเร็จ ก็หลังจากผ่านแล้วก็เก่งๆอ่ะคุณชายใหญ่เก่งมาก <laughs> ทำอะไรก็กลัวผิดหมดเลยอ่ะยังไงก็แจ้งมากันแล้วกันนะ เนาะ ก็จะไปแลกเปลี่ยนไปทักทายพูดคุยนี่แหละ ใช้คำพูดเดิมๆก็เป็นสแปมอีก สวัสดีครับคันเตี๋ยวเด้อ เมื่อกี้ขึ้นมาได้แป๊บใช่ใช่ แต่มันเอาย้อนหลังแค่ยี่สิบแปดวันนะคุณชายใหญ่ ยี่สิบแปดวันเองของผมเนี่ยได้แค่ยี่สิบแปดวันอันเก่าๆไม่ได้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ใช้ไง เว้ยผมผมทำสะสมที่หกหมื่นนาทีนะ ลืมเปิดใหม่รู้เสียงดีแบบเสียงออกทักกันมาอะไรประมาณนี้ครับเนาะ พี่พี่แสงเทียนไลฟ์ไหมอ่ะ เพลงใส่รู้สนุกสนานดี <laughs> แล้วก็ยอดวิวขึ้นดีด้วยนะอืมใช้ได้อ่ะคลิปสั้นนะคลิปสั้น แต่ก่อนนี่เรายึดเครื่องมือคืนเพราะว่าการที่เราจะได้หกหมื่นมันยากแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เวลาทำเนี่ยมันยากกว่าอีกนะถ้าทำถูกก็โอเคไง ทำมาอย่างเงี้ย <coughs> ก็มาถ่ายทอด วันนี้ก็ทำวันนี้ทำคลิปยาวเรื่องของการสมัคร Verify ก็ <laughs> ลุ้นทุกวันลุ้นตลอดนะครับ แล้วก็ต้องหาประเด็นหาอะไรมาพูดมาคุยเนาะนี่คือคือหน้าที่ที่เราจะต้องเตรียมและต้องจะหา บอกเองก็ได้หลังบ้านส่วนตัวก็ได้เด้อ ตอนไหนนะถ้าผมไม่ติดภารกิจไม่มีปัญหาถ้าตอนเย็นส่วนใหญ่ผมว่างแหละแต่ถ้าตอนกลางวันเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปจังหวัด ก็อาจจะติดตอนกลางวันเนี้ยก็ สี่โมงห้าโมงประมาณห้าโมงเข้าบ้าน <laughs> เนาะ ถ้าคนถ้าผิดต้องรีบเอาออกครับไม่งั้นเดี๋ยวโอ้ย แต่มันก็สนุกนะมันเอาท้าทายสนุกดีอันนี้นี่คือผมพูดในส่วนว่าถ้าเราผ่านหกหมื่น อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับมาแล้วน้องมณี น้องมณีสวัสดีครับมาแล้วแต้มขึ้นก็ดีด้วยนะแต้มขึ้นดีด้วย ทาแป้งขาวก็ค่อยๆทาทีละนิดก็พยายามคิดมุกทาไปเรื่อยๆค่อยๆทำพอผ่านแล้วปุ๊บมัน หยุดเป็นประมาณกี่วันเองอ่ะสามสี่วันแล้วมันเหงาครับคิดถึงเพื่อนๆอันนี้ก็เลยเออทักทายโปรไฟล์ผมหรือเปล่า ไม่เห็นนะ น้องผมยังไม่เคยไปทักพี่เลยนะเพียงแต่ทักไอ้ในเพจในโปรไฟล์แค่นี้ เคลียร์งานไปถึงเที่ยงเนี่ยขึ้นไลฟ์ ในบ่ายโมงเลยเนี่ย ไวๆแป๊บเดียวเอง สามีผมยังไม่ถึงเลย ผมมาได้ตอนไลฟ์สดอ่ะ คลิปนี้ผมไปไม่ถึงไหนเลยนะ <laughs> ต้องไปดูนะ แต่มันบางครั้งมันไม่ได้ไปดูไอ้เนี่ยอะไรอ่ะ ดูย้อนหลังเอาเราไปทักทายเอา ผมนะ ไปทักทายที่เขาแบบเก่งๆเนาะเขาเขาได้มานานแล้วเขาคงมีประสบการณ์สูงอ่ะผมก็ต้องเข้าไปดูอ่ะ ต้องเข้าไปดู ต้องไปเรียนรู้เยอะเยอะมากบ้างแหละ แต่ถ้าตอนกลางวันเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปจังหวัด ก็อาจจะติดตอนกลางวันเนี้ยก็ สี่โมงห้าโมงประมาณห้าโมงเข้าบ้านด้วย เออ เป็นไอ้ผมสมัครหลายครั้งนะเมตานะ สมัครตั้งหลายครั้งไม่ผ่านทำคลิปยาวไว้แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะเอาลงเรื่องเมตานะ คนเขาเห็นเนาะเขาจะเอาเราไปอัดเป็นเสียงด้วย ลงเยอะไม่ได้เขาบอกนะอืมเราก็ก็ยังศึกษาอยู่จริงๆแล้วมันลงได้สักกี่คลิปคลิปยาว จำนวนและค่าโฆษณาก็จะแพงขึ้น ยังยัง แชร์กลุ่มอ๋อแชร์กลุ่มไม่ได้โอเคดีดีขอบคุณมากเพราะพี่ไม่รู้พี่ก็เลยไม่กล้าแชร์เลย <laughs> เนาะ